โรงเรียนของเราน่าอยู่ ยกเว้นโรงเรียนกูโรงเรียนเดียว นักเรียนมาสายนิดเดียวครูเอาไม้เรียวยืนอยู่หน้าห้องปกครอง
รุ่นน้องต้องเคารพรุ่นพี่ ไม่งั้นโดนตบแน่นอน อย่าหาว่าครูนั้นสอน พี่มาอยู่ก่อน น้องก็ต้องเข้าใจ
แต่งหน้าทาลิปห้ามเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนครูฟาดทันที ครูบอกมาเรียนไม่ใช่มาเป็นชะนี อยากอยู่ที่นี่ต้องทำตามกฎทุกคน ฝากถึงครูที่ไม่จนนะครับ
ครูอะไรอะ
ครูรวย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ ยกเว้นโรงเรียนกูโรงเรียนเดียว นักเรียนมาสายนิดเดียวกูออกไม่เรียนยืนอยู่หน้าปกครอง รุ่นน้องต้องเคารพรุ่นพี่ ไม่งั้นโดนตบแน่นอน อย่าหาว่ากูนั้นสอนพี่มาอยู่ก่อนน้องก็ต้องเข้าใจ แต่งหน้าทาลิปห้ามเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนครูฟาดทันที ครูบอกมาเรียนไม่ใช่มาเป็นชะนี อยากอยู่ที่นี่ต้องทำตามกฎทุกคน ฝากถึงครูที่ไม่จนนะคะ
ครัวอะไรอ่ะ
ครูรวย